อยากมีนมแม่สต๊อก แต่ยังไม่อยากปั๊มนม ยังไม่พร้อมที่จะปั๊มนมต้องทำยังไง สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลนมแม่ค่ะ การเก็บนมแม่สต๊อกเป็นเรื่องที่คุณแม่หลายท่านให้ความสำคัญ เพราะอยากให้ลูกมีน้ำนมแม่เก็บไว้กินนานๆ แต่บางครั้งค่ะก็ยังไม่พร้อมที่จะปั๊มนม เหนื่อยเพลียจากการคลอดลูกจากการเลี้ยงลูก เจ็บหัวนม ในคลิปนี้ค่ะพี่กัลนะคะ มีวิธีการเก็บน้ำนมแม่สต๊อกที่ไม่ทำให้คุณแม่เหนื่อยเพิ่มมากขึ้น ไม่เสียเวลาและไม่เจ็บหัวนมมาฝากคุณแม่ค่ะ ก่อนรับฟังก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่กัลและกดกระดิ่งเพื่อรับข้อมูลความรู้ดีๆจากพี่กัลค่ะ การเก็บน้ำนมแม่สต๊อกนะคะ เป็นเรื่องที่ดีที่คุณแม่ควรทำเพราะเวลาที่คุณแม่ไปทำงาน มีปัญหาน้ำนมหด คุณแม่ไม่สบาย คุณแม่ก็ยังคงมีน้ำนมแม่ให้กับลูกน้อยทำให้ลูกน้อยของเราค่ะ ได้รับนมแม่ที่เป็นนมที่ดีที่สุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการเก็บน้ำนมสต๊อกที่พี่กัลแนะนำพี่กัลจะแนะนำให้คุณแม่เริ่มเก็บน้ำนมแม่สต๊อกเนี่ยหลังจากคลอดแล้วเนี่ยในช่วงสัปดาห์ที่ สองถึงหนึ่ง เดือนค่ะ เพื่อให้ร่างกายของคุณแม่ที่เหนื่อยล้าอ่อนเพลียจากการคลอดเข้าที่เข้าทาง หายอ่อนเพลีย น้ำนมแม่เริ่มมาดี ลูกน้อยเริ่มดูดน้ำนมได้ดี หลังจากดูดแล้วอิ่มนาน สามารถพักนอนหลับได้ค่ะ แม่ก็จะมีเวลาในการเก็บน้ำนมสต๊อก หลังจากนั้นเราก็จะให้เก็บนะคะ เวลาที่ให้ลูกดูดเต้า ซึ่งช่วงหลังคลอดใหม่ๆนะคะ นอกจากคุณแม่ยังอ่อนเพลียจากการคลอดแล้วเนี่ยที่พี่กัลไม่ให้ปั๊มนมสต๊อกนะคะ เพราะว่าคุณแม่อาจจะมีปัญหาเรื่องของการเจ็บหัวนมทำให้ไม่อยากให้ลูกดูดเต้านมแม่ ซึ่งเป็นวิธีการให้ลูกดูดนมแม่ที่ดีที่สุด และอาจทำให้คุณแม่มีปัญหาน้ำนมมากเกินไปค่ะ โดยการปั๊มนมสต๊อกนะคะ พี่กัลแนะนำว่าให้คุณแม่ปั๊มหลังจากที่ลูกดูดเต้าเสร็จทันที สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ วันละ สามถึงสี่ รอบค่ะ ไม่จำเป็นจะต้องทำทุกรอบของการให้ลูกดูดนม เพราะอาจจะทำให้คุณแม่เหนื่อยเกินไป ไม่ได้พักไม่ได้นอนค่ะทำให้เกิดปัญหาน้ำนมน้อยตามมา แต่เดี๋ยวก่อนค่ะ พี่กัลเข้าใจความรู้สึกของคุณแม่ค่ะ คุณแม่หลายท่านกังวลกลัวว่าลูกของคุณแม่จะมีน้ำนมแม่สำหรับเก็บสต็อกไม่เพียงพอค่ะ แต่เพื่อความอุ่นใจของคุณแม่ พี่กัลมีวิธีการเก็บน้ำนมแม่เพื่อทำสต็อกค่ะในช่วงที่คุณแม่ยังไม่พร้อมที่จะปั๊มนม ในช่วง สอง สัปดาห์ถึง หนึ่ง เดือนแรกหลังคลอด คุณแม่สามารถเก็บนมสต็อกโดยใช้ตัวช่วย ตัวนี้เลยค่ะ ขวดปั๊มนมซิลิโคน secondmom เป็นขวดปั๊มนมซิลิโคนที่ทำงานด้วยระบบสูญญากาศค่ะ สามารถจุ๊บเต้าไว้เก็บน้ำนมเพื่อทำสต็อกนมแม่ โดยไม่ต้องจับขวดจะมีแรงดูดดูดน้ำนมออกมาค่ะ จะเก็บน้ำนมเพื่อทำสต็อกกับขวดปั๊มนมซิลิโคน secondmom ต้องทำยังไง วันนี้พี่กัลมีวิธีการมาบอกค่ะ ข้อแรกค่ะ ใช้จุ๊บเต้าอีกข้างหนึ่งพร้อมกับที่ลูกดูดนมค่ะ โดยวิธีการใช้นะคะ ใช้ขวดปั๊มนมซิลิโคนนะคะ secondmom ค่ะ จุ๊บเต้านะคะ โดยเราบีบนะคะ ขวดนมตรงกลางค่ะ ให้แนบสนิทไปกับเต้านมของคุณแม่ค่ะ ค่อยๆ ปล่อยมือออกนะคะ ขวดจะพยายามคืนตัวและเกาะติดกับเต้านมแม่แบบนี้เลยค่ะ เนื่องจากเวลาที่ลูกเข้าเต้านะคะ จะมีปฏิกิริยาที่เรียกว่า let down reflex ค่ะ ซึ่งปฏิกิริยานี้จะทำให้มีน้ำนมไหลอีกข้างหนึ่งด้วยเวลาที่ลูกดูดเต้าค่ะ เวลาที่น้ำนมไหลนะคะ น้ำนมค่ะก็จะไหลลงขวดปั๊มนมซิลิโคน secondmom นะคะ โดยคุณแม่สามารถเริ่มใช้นะคะ ตั้งแต่หลังคลอดได้เลยค่ะ เพราะไม่ทำให้คุณแม่รู้สึกเจ็บหัวนมค่ะ โดยไม่ต้องใช้เวลามากขึ้น ไม่เปลืองเวลา แต่คุณแม่สามารถมีน้ำนมเพื่อเก็บทำสต็อกค่ะ ข้อที่สองค่ะ ใช้จุ๊บเต้านมอีกข้างเวลาที่คุณแม่บีบน้ำนมด้วยมือ หรือใช้เครื่องปั๊มนมเดี่ยวค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่พี่กันถูกใจมากๆค่ะ สามารถจุ๊บเต้านมนะคะ และคุณแม่ก็สามารถบีบน้ำนมด้วยมือทับขวดไปเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ช่วยให้บีบง่ายขึ้นและนมของคุณแม่ก็ไม่กระเด็นหกเลอะเทอะค่ะ ถูกใจพี่กันมากเลยค่ะ ข้อที่สามค่ะ กรณีที่คุณแม่เลี้ยงลูกคนเดียว ไม่มีคนช่วยอุ้มน้อง ไม่มีเวลาปั๊มนมค่ะ พี่กันแนะนำให้ใช้ขวดปั๊มนมซิลิโคน secondmom ค่ะ จุ๊บเต้าไว้นะคะ เพื่อป้องกันปัญหาเต้านมคัดค่ะ เพราะหากเต้านมคัดนะคะ น้ำนมของคุณแม่ก็อาจจะลดลง และอาจเกิดปัญหาเต้านมอักเสบค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ กรณีที่ลูกหลับค่ะ เต้านมเริ่มคัดแล้ว แต่ไม่อยากปั๊มนมออกมา เพราะเวลาที่ปั๊มนมออกมาจะได้น้ำนมเยอะ กลัวว่าลูกตื่นมาแล้วจะดูดนมแม่ไม่อิ่ม พี่กันก็แนะนำให้ใช้ขวดปั๊มนมซิลิโคน secondmom ค่ะ จุ๊บเต้าแทนก่อนได้ค่ะ เพราะขวดปั๊มนมซิลิโคน secondmom ไม่ทำให้น้ำนมของคุณแม่หมด หรือว่าเกลี้ยงเต้าค่ะ พอลูกตื่นก็สามารถดูดเต้านมแม่ต่อได้เลยค่ะ จุดเด่นของขวดปั๊มนมซิลิโคน secondmom นะคะ ที่พี่กันชอบมากๆคือขวดของเขานะคะ จะเป็นทรงสั้นค่ะทำให้เวลาที่จุ๊บเต้านมแม่นะคะ ขวดนี้ไม่ไปชนกับตัวน้องค่ะ บอกเลยค่ะ เป็นขวดปั๊มนมซิลิโคนในฝันของพี่กันเลยค่ะพอเวลาที่พี่กันใช้นะคะ ก็จะพบปัญหาว่าขวดที่เป็นทรงยาวค่ะ จะไปโดนตัวน้องทำให้คุณแม่ไม่สะดวกที่จะใช้ค่ะ มีฝาปิดสนิทแบบนี้ป้องกันฝุ่นละอองแมลงเข้าไปนะคะ เวลาที่เราทำความสะอาดฆ่าเชื้อแล้วเราก็ปิดฝาไว้แบบนี้นะคะ และเมื่อเผลอทำขวดล้มนะคะ นมแม่ก็ไม่หกค่ะ เพราะฝาของเขาปิดสนิทนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เรื่องคุณภาพก็ไว้วางใจได้เลยค่ะ เพราะเขาผลิตจากโรงงานที่ได้รับมาตรฐาน วัสดุที่ใช้นะคะ บี พี เอ free ร้อยเปอร์เซ็นต์ Food Grade ซิลิโคน ขวดทนอุณหภูมิได้ ยี่สิบถึงสองร้อย องศาค่ะ สามารถนึ่งฆ่าเชื้อต้มฆ่าเชื้อได้เลยค่ะ มาต่อกันเรื่องของการเก็บน้ำนมแม่สต๊อกค่ะ เมื่อได้น้ำนมแม่นะคะ จากการจุ๊บเต้านม ไม่ว่าจะปริมาณเท่าไหร่นะคะ คุณแม่ก็สามารถนำมาเก็บเป็นนมแม่สต๊อกได้ค่ะ โดยสามารถสะสมไปในถุงเดียวกันได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ เช่น กรณีที่คุณแม่นะคะ จุ๊บเต้านมได้หนึ่งออน คุณแม่ก็สามารถนำมาเทใส่ถุงเก็บน้ำนมแม่ และนำไปแช่ตู้เย็น พอรอบต่อไปนะคะ คุณแม่เก็บน้ำนมได้อีกหนึ่งออน คุณแม่ก็นำมาเทรวมกันค่ะ ซึ่งคุณแม่ไม่ต้องเก็บรวมจนถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ แค่ได้ปริมาณที่คุณแม่ต้องการเก็บสต็อกนะคะ ต่อหนึ่งถุง เช่น หก ออน คุณแม่ก็สามารถนำขึ้นไปแช่ช่องแข็ง เพื่อเก็บเป็นนมแม่สต็อกได้เลยค่ะ ถุงเก็บน้ำนมสวยๆที่พี่กันใช้อันนี้นะคะ ก็เป็นถุงเก็บน้ำนมนะคะ จาก secondmom ค่ะ เป็นถุงเก็บน้ำนมนะคะ ที่มีความหนาสองชั้นค่ะ ช่วยรักษาคุณภาพน้ำนม ลดกลิ่นหืน มีแถบวัดอุณหภูมิน้ำนม มีช่องเทน้ำนมที่แยกออกนะคะ เพื่อป้องกันการปนเปื้อน ช่องเทน้ำนมนี้ก็ค่อนข้างกว้างค่ะทำให้เทน้ำนมสะดวกค่ะ และก็เป็นลักษณะแบบไม่ยื่นออกมากเกินไป ทำให้ไม่เปลืองพื้นที่หรือเกะกะเวลาที่เก็บนมแม่สต๊อกค่ะ ลวดลายด้านหลังก็ช่วยให้ไล่อากาศออกได้ง่าย มีช่องเขียนรายละเอียดนะคะ แยกกับบริเวณที่เก็บน้ำนมค่ะ ช่องกว้างคุณแม่สามารถเขียนรายละเอียดที่คุณแม่ต้องการบันทึกเช่น อาหารที่คุณแม่รับประทานค่ะ ก้นถุงกว้างค่ะ สามารถตั้งได้อย่างสะดวกค่ะ และสามารถเขียนด้วยปากกาลูกลื่นได้ค่ะ ค่ะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับคำแนะนำค่ะ เรื่องของการเก็บนมแม่สต๊อก โดยที่เรายังไม่ต้องปั๊มนมค่ะสำหรับคุณแม่ท่านใดนะคะ ที่สนใจขวดปั๊มนมซิลิโคน ถุงเก็บน้ำนมสวยๆจาก secondmom สามารถสอบถามสั่งซื้อสินค้าไปได้ที่เพจขวดปั๊มนมซิลิโคน secondmom ค่ะ ตามลิงก์ที่พี่กันแปะให้ได้เลยนะคะ และสำหรับลูกเพจพี่กันนะคะ มีส่วนลดเพิ่ม ยี่สิบ บาทเมื่อซื้อครบ สามร้อย บาทนะคะ ให้คุณแม่แจ้งว่ามาจากช่องทางเพจพี่กัลนมแม่ค่ะสำหรับคลิปนี้พี่กันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
เพื่อการใช้งานที่เหมาะสมกับคุณแม่แต่ละท่าน ปรึกษาการใช้งานเพิ่มเติมกับแอดมินเพจ secondmom ค่ะ